Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
อันนี้จัดชุดเดียว ที่มาด้วยกัน
ยกก่อน
เพราะว่าดอกไม้กับเทียน
หน้าตรงนี้ก่อนนะ
Namo tassa bhagavato Buddhaṃ dhammavaṃ, saṅghaṃ dhammavaṃ, buddhā dhammavaṃ, saṅghaṃ dhammavaṃ.
ขอไปแขวนด้วยคน
Saṅghā buddhā dhammā, saṅghā buddhā
แขวน ขอแขวนด้วยคน
Saṅghā buddhā, saṅghā buddhā, buddhā saṅghā dhammā, dhammā saṅghā buddhā saṅghā saṅghā buddhā saṅghā. ข้าพเจ้านายสกุลชัยพัฒน์ <coughs> Pornsuriyaprakarn ขออนุญาตกายสังขารที่อยู่เบื้องหน้าของข้าพเจ้านี้ <coughs> เพื่ออัญเชิญสิ่งที่เป็นอัปมงคลทั้งหลาย ขอให้ท่านได้กล้ำกลายผ่านพ้นไป อย่าได้เวียนกลับมาอีก ไม่ว่าจะในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ ข้าพเจ้าไม่ขออนุญาตและไม่ยินยอมกับบุคคลที่เปรียบเสมือนคนในครอบครัวของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอให้สิ่งที่เป็นอัปมงคลทั้งหลาย ไม่ว่าในกายในจิตออกไป ณ บัดนี้ข้าพเจ้า เมื่อออกไปแล้วข้าพเจ้าจะยกบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมาตั้งแต่อดีตชาติ จนถึงปัจจุบันชาติ ยกให้ท่าน
เทียน
หากท่าน
กี่ดอก 10
ยินดีแล้วก็ขอให้ท่านเดินทางจากไปเจอภพภูมิที่ดีกว่านี้ Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato
ถ้าจะเอาคนละเอาก็ต้องไปซื้อเทียน เทียนที่ร้านนั้น
Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso.
30
Buddhaṃ vandāmi, dhammaṃ vandāmi, saṅghaṃ vandāmi.
ขาดเทียนอีก
ที่ข้าพเจ้าเคยสร้างไว้ก็ขอให้ยกให้แก่ท่านทั้งหลายที่อยู่ในกายสังขารนี้ ไม่ว่าอโรคา
สองชุดนี้เหลือขายสองชุดนี้ใช่ไหม
ไม่ว่าอโมหะต่างๆ
20 ใช่ไหม
เดินทางไปเจอภพภูมิที่ดีที่ใหม่
20
นะโมตัสสะ
แค่ 2 บาท 10 แท่ง 20 40 บาทใช่ไหม
ทั้งหมดมันเท่าไหร่ล่ะ ทั้งหมดเท่าไหร่จะได้เตรียมให้
มัน 20 บาทนะ
นี่
40 บาท
โกไปสักน้ำมันมาเหรอ
ไม่ได้สัก
สักอะไรมา
ไม่เคยสักเลย
ทำไมมัน
นะ
มันอยู่ระหว่างกระดูกข้อที่ใต้คอลงมาอยู่ ถ้าเปรียบมันอยู่ตรงระหว่างลิ้นปี่ตรงกัน แล้วล้างลงมาตรงก้นกบ มันมีเหมือนเส้น เหมือนรอยสัก
เคยไปหาหมอ ว่ากระดูกมันคอ <laughs> ไม่โกง
อ๋อ มันเหมือนรอยสักนะ
หมอว่ากระดูกไม่โกง
อ๋อ โอเค ถ้างั้นก็รู้กัน นึกว่าไปสักอะไรมา ทำไมมันเป็นอย่างนี้
เอ็กซเรย์กระดูกคด
อ๋อ ตั้งแต่ตรงข้ามกันเลยนะกับลิ้นปี่มันอยู่ด้านหลัง อ๋อ โอเค โอเค งั้น
ตังค์ไปตกตังค์
ไม่ได้ซีเรียส
นะโมสามจบแล้วก็เดิน ปักเสร็จแล้วก็เดินออก
ไปลูก